ติสรณกัมมนังนิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชม วีดิทัศน์นะคะ สัมโมทนียกถา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เวลาโดยประมาณ 20 นาทีค่ะ ขอเรียนเชิญ ทีมโสตค่ะ
สวัสดี
สาธุ
ได้ยินทั่วถึงไหม
ได้ยินเจ้าค่ะ
ศาลาไม่เต็มแต่ว่าข้างนอกก็เต็ม นี่มีกี่ดวงตาทั้งหมดเนี่ย คนทั้งหมด ในที่นี้มี 12,000 ดวงตา 12,000 ดวงตานี่มองมาที่ใคร มองมาที่หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ เขาบอกว่าความร้อนของร่างกายคนเรานี่ มีอยู่35เซียนเซียด ถ้าใครมีความร้อนมากกว่านี้ก็เป็นไข้ แต่เรามีความร้อนทั้งหมดคนละ35เอา35คูณ 6,000 เป็นเท่าไหร่ 210,000 เซียนเซียด เพ่งมาที่หลวง ไฟเนี่ย 200,000 เซียนเซียด แต่ว่า ไฟ นี่คือไฟที่ สร้าง ไฟที่สร้างศีลธรรม ไฟคือ สิ่งที่ทำเนี่ยทำไปที่ไหนร่มเย็นที่นั่นผึ้ง ตัวแมลงผึ้งนี่ต้องไปตอมเกสร เวลาไปตอมเกสรนั่นน่ะไม่ทำดอกไม้ให้ชอกช้ำ แต่ทำให้ดอกไม้นั่นเป็นดอกผู้ดอกเมีย กลายเป็นลูกเงาะลูกทุเรียนมาให้เรา ฉัน บริจาคก็เป็นห้องน้ำ บริจาค ไปที่ไหนร่มเย็นที่นั่น 210,000 ปีนี้ เยอะเป็นพิเศษ มีกำลังถึง 210,000 เซลเซียส ใครอย่าไปว่าเล่นนะคนทุกคนเนี่ยมีกำลังพลังจิตทุกคนแหละ แต่ว่าหลวงพ่อมีวิธีการ ที่จะส่งเสริมให้ทุกคนที่ว่า มีความมุ่งมั่นยังไง หมายความว่ามุ่งมั่นพังภูเขาได้ ไม่ใช่ธรรมดา ไกลที่สุด อเมริกา 25,000 ไมล์ ไกลที่สุดก็คือกรุงเทพ ไกลที่สุดก็คือ เบตงสุไหงโกลก ภาคที่นี้ หลวงพ่อ จำเป็นต้อง ถนอมร่างกายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าจะเอาเหมือนอย่างทุกครั้งไม่ได้ผ่าตัดใหม่ๆต้องไม่ฟังหมอแล้วเรา มันจะไม่ให้หลวงพ่อเดินนะไม่ให้หลวงพ่อเดินไม่ได้หรอกนะ ทีนี้เราเนี่ย เรามาด้วยศรัทธา เราไม่ใช่มาด้วยการบังคับ ไม่ใช่เราบังคับคนนู้นให้มาบังคับคนนี้ให้มาไม่ใช่ มาด้วยศรัทธาจริงๆลองถามคนที่อเมริกาที่มาด้วยอะไร มาด้วยศรัทธาอเมริกามาด้วยอะไรเอ๊ะแคนาดามาด้วยอะไร มาด้วยศรัทธา